สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาเจอกันในวันที่ยี่สิบห้านะคะเนาะ กับ หวยฮานอยนะคะ เนาะวันนี้นะคะ มาเจอสูตรพิเศษกันนะคะ อ่ะ ฮานอยเราห่างหายไปนะคะเนาะเพราะว่าแอดไปคิดสูตรใหม่กันอยู่นะคะเนาะก็เลยไม่ได้ลงสูตรให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้เรามารับชมสูตรใหม่กันนะคะเนาะ นะคะเวลาคิดค้นแอดสูตรแอดก็ ใช้เวลานิดนึงนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เรามาเจอกันเลยนะคะที่ อ่ะมาโซนสายสองเลยนะคะ สองสี่นะคะ สองศูนย์นะคะ สองเก้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่เก้านะคะ สี่สี่นะคะและ เก้าเก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ แปดหนึ่งนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ หกสองนะคะ หกศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ แปดศูนย์นะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะวันนี้นะคะท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลนะ เบิ้ลเบิ้ลจะมีอยู่ที่ สี่สี่เก้าเก้านะคะเนาะอันนี้ถ้าชอบนะคะเนาะ มาดู ชุดเด่นนะคะ วันนี้น่าจะเด่นกันอยู่ที่ เก้าและ สองนะคะเนาะ นะคะ เด่นเก้ารองสองนะคะชุดแรกนะคะ สองเก้านะคะ สองเก้า หกสองนะคะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะ มันจะเป็นในโซนนะคะเนาะ และก็ เก้าเก้านะคะเบิ้ลเนาะ ท่านใดชอบนะคะเนาะติดไปนะคะเนาะเพื่อนๆนะคะ อ่ะนะคะวันนี้จะเป็นในสูตรใหม่นะคะเนาะติดกันไปเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ฮานอยปกตินะคะ อ่ะฮานอยปกติวันนี้นะคะ มาโซนหกนะคะ หกหนึ่งนะคะ หกสองนะคะ หกสาม หกสี่นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แปดนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ และ แปดเก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เก้า เจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งแปดนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ โซนนี้นะคะเนาะจะเป็นในแนวนะคะเนาะ เก้าสี่นะคะ และ เก้าสามนะคะ โซนต่อมานะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆเนาะ ติดเบิ้ลๆไปนะคะก็คือ แปดแปดนะคะ เก้าเก้านะคะเนาะอ่ะ ติดเบิ้ลๆนะคะแอดให้เบิ้ลๆที่แปดแปดและเก้าเก้าเนาะ ท่านใดชอบนะคะเนาะอ่ะ มาดูชุดเด่นนะคะวันนี้ วันนี้จะเด่นที่เก้านะคะ รองนะคะ แปดนะคะเนาะ เด่นเก้ารองแปดนะคะเนาะ เก้าแรกนะคะเก้าเก้านะคะแปดแปดนะคะ หกหนึ่งนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ แปดสี่นะคะเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นในชุดนะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะคะท่านใดไม่ชอบเบิ้ลเบิ้ลก็ตัดไปนะคะเนาะก็จะเหลือแค่สามชุดเนาะก็คือหกหนึ่งแปดสี่และเก้าเจ็ดนะคะส่วนสูตรนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเบิ้ลเบิ้ลนะคะก็ตัดออกไปนะคะก็จะอยู่ที่ สองเก้าหกสองและเจ็ดศูนย์นะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นอยู่ในสูตรเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะมาดูฮานอย วี ไอ พี มั่งนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ศูนย์มาเลยนะคะนะศูนย์แรกนะคะก็คือ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ หกหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เก้าแปดนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหกนะคะ เก้าห้านะคะ โซนแปดนะคะ แปดหกนะคะ แปดห้า แปดศูนย์นะคะ โซนนี้นะคะท่านใดชอบเบิ้ลๆเนาะ ติดไปเลยนะ ศูนย์ศูนย์นะคะและ แปดแปดเก้าเก้านะคะ อ่ะท่านใดชอบติดนะคะติดไปเลยนะคะน้องๆวันนี้นะ นะคะชอบนะคะ ในกรณีชอบนะคะเนาะ เด่นนะคะวันนี้จะเด่นอยู่ที่ หก ลอง ศูนย์นะคะ อ่ะ ชุดนี้ติดศูนย์นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะคะ เก้าหกนะคะ เก้าห้านะคะ อ่ะ เด่นไปนะคะเนาะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งตัวก็คือหกหนึ่งนะคะ ถ้าชอบนะคะเนาะเพื่อนๆนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะในโซนนี้นะคะเนาะ เบิ้ลเบิ้ลแอดเลือกเก้าเก้านะคะ เนาะถ้าท่านใดชอบนะคะติดไปเนาะ อ่ะวันนี้เราก็มาคำนวณสูตรใหม่กันนะคะดูว่างวดนี้เราจะ ปังๆกันไหมนะกับสูตรใหม่นะคะเนาะ ถ้าไม่ปังแอดก็จะไปคำนวณใหม่อีกนะคะ <laughs> เอาให้มันแม่นยำที่สุดเนาะอ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้อ่ะแอดลาคลิปนี้ไป สวัสดีค่ะ